โสโสสังฟังเรื่องพระเดียงก่อนสุนทรวาด มวลนักปราชญ์ญาติพี่น้องให้ฟังขอต่อทะเลงนั้น ฟังให้ดีจังเสแจ้งปัญญาเกิดสมองใส ฟังฟังไปนิทานธรรมพระเวสสาลกกวางนะ เป็นแนวทางทำให้ดำเนินไปถึกสองเสินพ่อแม่พี่น้อง ให้ต้องทวนสุขบนนะ จังว่าทุกท่านล้วนมีตั้งแต่ใจงามทำตามของธรรมได้ก็บุญคุณแก้วนะ นับบาดีดีแล้วได้เห็นแดนแสนประเสริฐ เกิดมา ได้พบพ่อและเห็นขอภาคประธรรม นะความโหสึกเลิกลำได้เดิมดำดอกคำสอนนะ นาสะอ่อนโมทนาวาสนาเฮาทานศีลและท่านสมสางตามทางโพธศาสตร์พระโอวาทของพระพุทธเจ้าเฮาทานเทศนา ว่าสภาปปัสสะการนังการบ่ทำสวสาสปะสิงวัดเส โกสลัดสุปสัมปาทาทำแต่ดีให้ปรากฏก็กุศลสมสาง สาจิตตปริโยทปานัง ทำจิตใจให้มันบางมาโนในแสพอง สามอย่างนี้พระพุทธเจ้าต้องสอนเบ้าตลอดกาล นะ พุทธศาสนิกชนทุกท่านเฮา ท่านเจ้าทั้งหลายยิ่งแหล่สายเศร้าโพดประพฤติตามงามแล้วนะ คุณพระไตรสามแก้วละตานั่งเจ้ากมกาบบาปสิบ่ได้ของสิพันต้องแต่สิ่งเดียว จางว่าในเมื่อนี้ได้ฟังเทศสาด กเจ้าหัวลานสามพระองค์นั้นสาทกเทศนาจะสอนกันที่สิบพวมคอนเวสสันดรมหาศาสตร์เทศประกาศอันแก่ทำนองแหล่เจ้าเอ๋ยเสียง นะผู้อยากฟัง ต่อเรื่องติดตามเรื่องให้ฟังกันนะ เสินทานฟังสกาวันบอนพระอินทร์แปลงลางพระเวทธรรมท่านสร้างปารมีจนโดกวันนะจอมสวรรค์ได้โหแจ้งแห่งสร้างส่วนกุศล นะเกือบสิเต็มเปี่ยมล้นสุดยอดป่าละมี หากได้ทานมาสีส่วนสีเต็มกระเดือโลนนะ ควรเอาตนนั้นแปลงสร้างไปขอนางน้อยอ่อนผู้อื่นขอสีเดือดทอนนะ ผู้อื่นขอสีเดือดทอนบัดเครื่องคอนดอกโยไพ นะ มาเทียงโย หมอไก่โอปาถากสิเต็มพรนะบัดนี้มนเวียนบนสิก็บนคนแก้วอุปสรรคหมดแนว กำเบนสิเวนห่างเรื่องต่างๆสิรู้รวงขันแนวหายสิพายเนีย เฮาบ่สวยวัดนี้สิถึงที่อับปางนะหัวสิวีเจ็ดทางสากพระอินทร์กะคงเสียนจินตนาเพียงนั้นนั้นพากายเจ้าเจิดเบินนะหอทายันยานเยินพระอินทร์ภายว่าแสวดวงนะพอแต่หอดเขตส่องลงไปมาพันแปลงเป็นพระมนาจารย์เขาอาโสสมกวงนะ ไปถึงดวงมานีแก้ว ปนมก่อนกลมกราบทานพระเวทถามบาทานนั้นมาแท้ตั้งแต่ใส่ ความประสงค์เจ้าตั้งไว้นั้นใดแน่จังเวหา ข้ามผู้พาเจ้าบุรงทานกะคงสิมีเดืองเสียงพามแป้งเจ้าทุนคอขอมาเทีย เยาวเรศองพระเวทนางเกิดเดียวเซอเบิ่งมาเทียมนะสบายใจเถิดเจ้าพี่มาที เอ่ยแถลงขานขอพระองค์จงมาประทาน อย่างสบายอยากขึ้นหอน มาที่จอนได้ บานภูมิสถานก็ขอบพี่มอบเสียวิแก่อาย จึงไม่มงดงสนองนำชีวิตของมอมน้องแล้วแต่พี่สิวันสา เคยสัญญาด้วยใจจริงโดกผู้ยิ่งกษัตริย์เสือ ยินเสียงเมียแถลงตานพระไทยบ้านก็ซอยเสินแม่ขวัญยืนน้อมอมน้องพี่สายต้องขอบพระไทย นะ จังแม่นพี่นี้ได้เมียประเสริฐกันญาตินี้เจ้าสร้างดีเกินคนผู้อยู่บนภูมิเพลินนะ อกพี่สายนี่ตันเตือนโอนในเดิงลา บำเพ็ญคำสิตันต่อเอาลาดน้อน้องลาให้เดิงลาจะเบิกบาน นะ องค์พระเวทได้กล่าวตานในพามทานสบายใจ นะ เฮาสิท่านบัวไข่มิงมาที เสแก้วนะจับมือพามมาแล้วจากความงามที่ท่านกล่าวว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ โอ้ยฝูงหมูเทพทอนท้าวอินหูกุศลคน นะ ข้าต้องการนพันพลโอข้าเองกันดานจึงได้ทานเมียหักยอดสนีนวลนองนะขอให้พ้องถ้วยไทยเป็นพยานเจ้ากันก็ ขอให้เจ้าพบพอ นิพพานกวงนะบวงสวรรค์นันดนาพระนางเอ้ ตอนนั้นทุกเขตไทยกำไฟมาพันภูมิสถานพาไลได้วันไว้ดินฟาน ขายสิพุทธนานน้อมสาธุการสีโยเยือนสนละท่าเจ้าภาคพื้นกระแสคืนละดอกน้อง นะพายุมนพัดตองวิหาสองประกายแสงดำ สีทองแยงยังเทิงเลิศวิไลเจ้าใสจา พระอินทาผู้แปลงร่างกาพานางเคลื่อนจากเท หอบสาสี แล้วกะตั้งสามครั้งแล้วอวยคืนนำ หอทายานจากพื้นขึ้นเพศเป็นองค์อินเป็นพระวรกายลงต่อพระองค์แล้วตัดเบา นำว่าดูดาสันดอนเจ้ารัตสีเสียน ให้ฟังพอ ขอให้หับมิงเอามาที่เจ้าว่าเต้าคืน นะพอได้ดงโซเพิ่นขอบอยากซอยพาผู้บาน บำเพ็ญปารมี ท่านให้เตรียมเตียงเติมตั้งสมความบังพระองค์แล้วหมดโซแนวได้ท่านถอดยอดนิพพานเป็นที่ต่างสิวังในวัดเนตรนอน ต่อแต่นี้กาเสทานกำก่อนมาที่นาดให้ไผไป นะ มีแนวใดประสงค์มาพอเสธรรม ในสมแมงกุศลแห่งเจ้าทำสอนสิไว้พอในสมมาตองค์พระวัดมิงเอาฟังเบาเสินผ้าไทย เวสสันดรก็จึงได้ขอพรแปดประการสอง ข้อที่หนึ่งขอให้องค์บุรมเมตตายคืนบ้านข้อสองสงสารผู้กำของ ถือกจำจองได้ปลดปล่อยข้อสามในสวยผู้ยากให้เขาได้ว่าอยู่เย็น นะขอเสนั้นในห้างเว้นอำนาจเด่นกิจสนา ให้พอใจภรรยา มิ่งมาเทียคนเขาขอหาสององค์เอากันหาสาลีลาดในได้ของปราสาทสัน วัดสายังว่าอยู่ยืน ข้อที่หกให้ฝนตกเจ้าโซเพินเป็นแก้วกิ่งเจ็ดประการ ป่าสาหวานพอเพียงบ่ขาดเขินเจ้าเงิน ใส่ข้อเจ็ดนายพระข้างล้วนของทั้งมวลเจ้ามีมากข้อแปดหากบ้ามวยเมื่อฝ่าโซ สาวลา ต่อจากนั้นได้มาเกิดเป็นคนสำเร็จผลพอที่ยันสู่สถานนิพพานแก้ว พระอินทร์ทรงผู้ฟัง แล้วก็ไว้พรให้สมลัง กับสุวังปราสาทแก้ว สถานองแห่งพระองค์นะสักกะวันกะไว้ของสิลงบาทนิธิตา สี่สิบสามปะคาทางสิไว้ลงปงเรื่องจบสำเนียงเพียงนี้ เอวังที่ไว้นี่ก่อนนะเศร้าพักผ่อนเพียงสามนี้ พระวันคอย เสียโอยก่อนนั่นละนา สัทธาโย